ຫຼາຍເດ້ ເຮົາຊູນັ້ນນະຮະ ເຮັດເຂົ້າຕົ້ມ ເຂົ້າຕົ້ມດອກ.
ຢຸດເລີຍ ຢຸດ.
ປີ້ງຫຼາຍບໍ່ປີ້ງ? ຈິນຍາຕົວຊວມແມ່ຕຸຍາລະ.
ເຮົາຕ້ອງທຳແບບວ່າແນ່ເນາະ ມືວ່າແນ່ເນາະ.
ເບິ່ງ ເຈຍໜວກ.
ບໍ່ໄດ້ຊູມເຮົາໄປຊວນເດີ ຕອນແລງບໍ່ໄດ້ ຕອນແລງຊູມເຮົາກໍຊິໄປ.
ເອີ ຕອນແລງພຸ້ນແຫຼະ.
ອໍ.
ເຮັດຫຍັງກັນ? ເຮັດຂອງຫຼິ້ນບໍ່? ແລະເຮັດຫຍັງ? ເປັນຂາຍຂອງ ເອີຍ ດູລະ ຢາຈັ່ງນະຖືກເອີຍ ນີ້ເຂົາເຮັດຂອງຫຼິ້ນ ບໍ່ມີຂອງຫຼິ້ນ ເຮັດເປັນເຂົ້າໝໍ້ເຂົ້າແກງບໍ່?
ເອົາດິນ ເອົາດິນຂອງກ່ອນເດີ.
ນັ່ງໄດ້ທຸກຕົວ ໄດ້ກັບເອື້ອຍ.
ເອົາໄໝ?
ຂອງຫຼິ້ນ ຂອງຫຼິ້ນ ຫຼິ້ນຂອງຫຼິ້ນກັບເດັກນ້ອຍ. ມີຫາຍັງນີ້?
ໂອ້ ໝາກກະຫີນນີ້ນີ້ ກໍຄິດວ່າມັນຢ່າງນີ້ແຫຼະ. ໄປໆ.
ເຫັນແຕ່ຄົນມີຢາ.
ບໍ່ໄດ້ຈະຮອກປົວມີຢາ.
ມີຢາເປັນຄົນພາກໂນ້ນ ມີຢາ.
ກໍໄອ້ຈອນກໍຢານະ ຢາລະບໍ່ໂອກາດນະ ເລີຍທຽນ ຢາຢູ່ ຈະຢາຢູ່.
ຢູ່ລະ.
ຜົວໜຶ້ງເຂົ້າ ເມຍ ເກືອໝາ ເກືອໝາ
ຈົນໝົດ.
ເບິ່ງ ເບິ່ງ
ໃຫ້ເພື່ອນຊອງເຊັນ
ໃຫ້ມຶງເກົາຕີ
ເຂົາຢູ່ເຮືອນໃຊ່
ຫຼານເອົາຜູ້ໃຫຍ່ ເອີ ເອີ
ວ່າຫຼານດອກນະ
ໜ້າອະໄລ ອັດເອົາຜູ້ໃຫຍ່ລະບໍ່ປົວ ເອົາໃຫຍ່ໄປຢູ່
ລະວິໄລ
ລະເຈີວີເດີ ເອົາໃຫຍ່ຈັ່ງວີເດີຄືນເດີ ເອີ ແມ່ແຍ່ເດີ.
ມາ ໃຫ້ກູເຊັນໜຶ່ງ.
ໄດ້ກໍມາເອົາຄືນ ບໍ່ເສຍກໍ.
ເອີ ເອີ ເອີ.
อันนี้ไม่อยาก ไม่อยากให้ไปนั่งฟังนี่แม่นะไม่อยาก
นี่สั่งกันไปนะแม่ไปนั่งไป ไปไม่ยาไป ฮะ
จุดบนนะเฮ้ย
เป็นหวัดกับปริศาจปริศาจปริศาจ
จุดท้ายจุดใบเลยเจ้า บือ
ตึงสเตนุ
เด้อ
คือการนะตึงสเตใช่ไหม
วาย
มันเปียกนะลูก
ลูลูลู ละเก่าอ่ะ
ก็ไปจอกกลับกันแบบ
มันเปียกอันนี้นี่
มันเปียกอย่า
เอาแดงกับไปทับทิ้ง มาไปล้างใหม่เด้อ
ไม่อยากไปใช้มันหรอก โอ้มาไว้
มาเธอแมง
ไปไม่ยาไป ไปไม่ยาไม่ยา ไม่ยาเอ้ย
เบียร์มา
เจ้าไม่โยนนี่
เบียร์เออได้ละ
ไล่ยางกันไม่ใช่
อ้าวไม่ปกติเอ้ย
ไล่ยางกันไม่ใช่ปะ
ปกติเอ้ยได้ปกติเอ้ยได้
นะให้ตัวยางมาเห็นจะเป็นต่อนะ
วันนั้นมันกันอีกกูยังเห็นมันถืออยู่
มันก็เลย ไปละ ดักอากู
เห็ดอีกอย่างนี่ค่ะ เห็ดของกินคือกันว่า
อยากรู้พี่ปูที่นั่งหน่อยมาอยู่
เบียร์
เจ็ดหัวตัวแยนแยนอยากกินอีก
เห็ดของเอ้ยมาละ เป็นหวัดกันปิดปาดปิดปาด เป็นหวัดกัน อยากกินได้ละ
อู้ดวงดาวไพ่หักนี่เฮ้ย
ดาวเมีย
ดาวไม่ยานี่ใส่ในแกง
ดาวเมียป่ะเมีย
อันนี้กันเลขยังนี่ฮะไอ้ยาวอะไรเหยียดเหยียด เหยียดเหยียดใส่ในแกงเหยียด เหยียด
ใช่ในแกง
เออ ยัง
มาแกงอยู่นี่มาแกงอยู่นี่
ไม่ยังก็ใส่วัด เอ็นยังก็ใส่วัด
มาแกงมาแกง
วันนี้ยังเป็น
มาใส่แกงมา
ต้นเมยาเห็ดเดียว ไว้
อาจารย์จ้าจ้า
ค่ะค่ะค่ะ
เบี้ยหลัง ยา
เพื่อนเลย
ว่าพี่เดี๋ยวดู
นี่ใช่ละ
เอาเลยก็ให้เป็นสีเขียวมันเดียว
เล่นของเล่นเนาะ
นี่นั่น
เล่นของเล่นแบบธรรมชาติแบบดอกไม้
ไปใช้กู ไว้นี่ใช้วะนี่ เงินกู
ไปหานะไปหาอยู่ในแถวนั้นมา <laughs> ดอกไม้ที่แบบเกิดมาจากธรรมชาติเอาลู สบายดีท่านผู้ชมก่อน ใครชอบคลิปนี้บอกสิใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube หวานสาวลาวเนาะ น้ำ ขอบคุณขอบใจหลายๆนะพี่น้อง สบายดี